สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเบนอีกแล้วนะคะ ที่ปรึกษาการขายรถยูสคาร์ศูนย์ บี เอ็ม หาดใหญ่ซอยช่องเขานะคะ วันนี้เบนมีรถ Vios มานำเสนอนะคะ เป็นโฉมใหม่เลยค่ะ ปี สองพันสิบเจ็ด คันสีดำนะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นโฉมนี้ โฉมล่าสุดเลย สวยมากๆเลยค่ะ ล้อแต่งมาให้แล้วนะคะ โฉมนี้ รถอยู่ในศูนย์ บี เอ็ม หาดใหญ่นะคะ ซอยช่องเขาติดกับโลตัสมอค่ะ ถ้าเข้ามาติดต่อเบนได้เลย ศูนย์หกหนึ่งแปดหนึ่งเก้าสามหนึ่งห้าเก้า คันนี้ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้า ฟรีดาวน์จัดเต็มกันได้เลยนะคะ ซื้อได้ทุกอาชีพ ซื้อได้ทุกจังหวัดเลยค่ะ เข้ามาปรึกษาเบนก่อนได้เลย สวยมากนะคะ คันนี้ คันสีดำนะคะ รถจอดที่หาดใหญ่นะคะ นี่เป็นโฉมเป็นล้อแต่งนะคะ เป็นกงจักรสวยงามมากๆเลยค่ะรถมีให้เลือกมากมายหลากหลายรุ่นเลยนะคะ ถ้าสนใจเป็นรุ่นไหนสามารถติดต่อเบนนะคะ ปรึกษาได้ฟรีเลย อ่า สำหรับคันนี้นะคะ เป็น หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ จัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ ราคานี้ถ้าคุณลูกค้าสนใจนะคะ รีบเข้ามาชมรถก่อนได้เลย มาดูภายในกันนะคะ ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ ลวดลายสวยงามเลยทีเดียว ดีไซน์มาเก๋มากนะคะ รุ่นนี้ เข็มไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ เข็มไมล์แท้แน่นอนนะคะ ไม่มีการกรอไมล์เลย นี่ค่ะ สภาพเกรด เอ เลยนะคะ ปีใหม่มากๆด้วย แล้วก็ราคาถูกมากๆเลยนะคะ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน นี่ค่ะ อยากชมรถจริงนะคะ เข้ามาได้เลยที่ศูนย์ บี เอ็ม หาดใหญ่ซอยช่องเขานะคะ อ่า เบาะด้านหลัง สภาพเนียบมากนะคะ เข้ามาชมรถจริงกันแบบชัดๆได้เลยนะคะ ที่ศูนย์ บี เอ็ม หาดใหญ่ อ่า คันสีดำนะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด ค่ะคุณลูกค้า ราคา สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทนะคะ รถอยู่ในศูนย์ บี เอ็ม หาดใหญ่ซอยช่องเขาค่ะ ติดต่อเบนได้เลยนะคะ ปรึกษาฟรี ศูนย์หกหนึ่ง แปดหนึ่งเก้า สามหนึ่งห้าเก้า ค่ะ ลงคลิปทุกวันเลยนะคะ ฝากคุณลูกค้าติดตามด้วยนะคะ สำหรับรอบหน้าจะเป็นรถรุ่นไหนฝากติดตามด้วยนะคะ วันนี้เบนขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ